ภาพมากกับยูทงไห้ทงหน้าบรรยากาศแดดเนาะมาหนิแต่ว่ามีลมแห้งเด้อพี่น้องเลยบรรยากาศลมลมสงสามมือแล้วเนาะอากาศทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่นอ้องเอฟซีสพวงบัสสุข,ขสุขคนนี่บรรยากาศมันนี่ลมสามมือแล้วพี่น้องเลยลมแห้งแห้งเนาะนลมหนาวแดดแล้วก็ลมลม ค่ะมากอะเฮงล่มหนาวพี่น้องเลยฮะมองยังต้นไม้ต้น,ตนตโตกับตีนนวลเนียนนวลเนียนอยู่เนาะเนี่ยไปทงไฮทงนากะมีแต่อโตเฟืองแบบโตอเฟืองหรือแบบโตเข่าอันี่ยเนาะพี่น้องลมมาหนวหนาวเย็นซะคลิปนี้กะนสิมาฮดพักคือเกา่า ดพักคือเก่าคือเดินแม่พี่น้องเลยเนาะเห็นหลายๆอาชีพรักๆสับวงกันมิแต่ดพักนี่แหละค่ะมาคดพักเกือไก่เนาะไรงว้าาวาเขาคอ,อกพี่น้องมันหนีกับลมแหงเนาะโอ้โลมจนเวียอ่าบ่ายขอนนำ้ำคนและเย็นแห้งขนาดเลยน้มเราจะไปดพักคือเก่าอเหมือนแม่พี่น้องเลยลมแหงอะดิ มาต้นตกบานสะพวงหนาวเข้ามาอีกเลยตอนนั้นนะห้อนแลวน้วเนาะช่วงน,นห้อนแลว้วบาดตกสามมื่อสิพานมาอีกแล้วลมลมหนาวพี่น้องเปตรงนี้สามมื่อนี่เดี๋ยวนาะยังลมอยู่ลมแหง้งทั้งลมทั้งหนาวสะพวงจะลมอ่าจะไปตั้งน้ำพักพักก่อนเด้อพี่น้องเไยตั้งน้ำใน้น้อง ก้าวหนีเนาะน้องเก้าน้องเดิม ม yeah yeah, yeah. eh yeah. yeah. ันน้ำเย็นเย็นยิ่งกัอากาศก็ลมทาเนพราต้นมะพริต้นมะพรจะมาเผ็ดหน่อยเนาะ สี่หามพื่อเพื่อสิทั่วหามนำเคือเก่าเด้กพี่น้องไหยน้องนำกับสวนกับโบไก่โบไก,ก,ก่เนาะก็พอหามได้พี่น้อง ตะระมิดต่ระบ้านกับสะพ่วงกับผููว่าจะเอาคลิปเอียงลงเนาะเพราะว่าอยู่น้าต่ระมือก็อยู่น้าเรียกประจาวันก็คือสะพ่วงถ่ายลงเนี่ยช่วงคำคำมาสะพ่วงกับพดพักเกือไใกล้นึ่งเข่าพี่น้องเลยบู้ว่าจ้าสรรหาคลิปยังถ่ายลงให้พี่น้องเอฟซีเบิ้งพี่น้องเลยมิเตคลิปก็เก่าเดิมๆนาะกับยาฟ้าเบื่อสะพวงเ้อพี่น้องเย หาคลิปเนีอยด่ดๆนลงแน่น้ะเพราะว่า,ามีแต่คลิปเก้าเดี๋ยวสิบาเดี๋ยวพี่น้องเอฟซีเดี๋ยวสิบเบือเบือ่อสอบวงก่อน Okay, man. ลาน้ายกับมาฮดพักซอยฮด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 ตัวไหนฮดนะแม่ฮดหมักแตงน้อยนะฮดรถฮดยายไปเด้อฮดไปยายไปไปยังไก่แท้นามาน่ะแม่ฮดรถแถวนี่ฮดฮดบดแล้วสาวฮดบดแล้วฮดรถเออฮดฮดนี่ต่อเช่นคนดูได้นี่นะ เช่นกับมาฮดพักซอยอีกอันนี้ฮดโอดฮดโลดโล <c oughs> ทางนี้ก็ส่วนเมนมันเนาะอ่ามันที่สาพวงทักทขนาดพี่น,อน้องเลยเฮงอยงเดน้น่ะเนาะเฮงเด้่ยเฮงเนี่ยใส่กระสอบเลยเอากระสอบมาใส่เลยใช้ฮดเลยฮะ<า>ท่านได้ฮดเอ้าเช่นกับฮดเลย มึงเนี่ยมันน่ะใชก้กระสอบไว้ได้มืออื่นเอาไปขายได้นี่สื้อขนมไหมเส้นได้หน่เงินขายมันได้บ่อสอมหนึ่งนาเซ่นเนาะเออทองแนมนะฮรได้ไปฮดบานนี่ฮดเลยนี่ฮดไม่ใน,นหัวขานี่คนหัวขานี่พ่อน่เส้นสาวไทยคลิปได้หนินะ เช่นบ่อสบายดีป้าลุงบ่อสบายดีเนี่ยแม่ป้าลุงบ่สงามเ่ยบ่เนี่ยไม่เห็ดไม่เห็ดไม่สบายดีไหมบ่เอีกป้าลุงเถอะตัวเช่นมาหยังนี่โอ้โหพักกะฮดชะฮดฮดฮดเช่นมาฮดพักโอเคไปเลยตัวเช่นมาฮดพักก็มกแตงน้อยเนาะเช่น มึงเนี่ยน้อไม้นอะน้อไม้กำลังแตกนอแตกเน่งเดแตกยอดเนาะโดยอ๋อแตกกระยานมันเนาะนี่มเงี้ยน้อไม้นะพอดีฮักเก่งพี่น้องเอ้ยผูร่มแหงหลดก่อหน้าไม้มันกลนมันกลนมาแต่ก่อมัน้ผูเนาะลมหอยเป่าลมหลดแหงเงี้ยมันก็กลนพี่น้องเอ้ยมันล้มหมนแหละ ล่มเลยมึงเนี่ล่มมาเฮงเดี๋ยวกอน้ำไม้สะพองก็จะล่มเนาะกอน้ำไม้เนี่ยน้ำไม้ก็พอได้ฮักไม่เกงได้แต่ยังยังไม่มีเวลาแกงพี่น้องเลยนี่พวมตัวพวมแตะก็มีตัวเป็นยอดก็มีนี่ตัวเป็นยอดกับพีน่ะกำลังเป็นยอด มาเบิ่งต้นมะม่วงต้นม่วงสาพวงเด้อมื้อนี้มื้อนี้ต้นม่วงแตกแตกยอดยงามยเนาะนอมื้อนี้แตกนอแตกแนพี่น้องเอ้ยต้นม่วงสาพวงปลูกได้2ปีแล้วเนาะปงยอดงามซะมื้อนี้ อโอเคเด้อพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กับชิคอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี่ก่อนเดอ้อเนาะขำอะไรไปหาอาบนาจอํานในก่อนพี่น้องเลยไปหาเรงงัวอีกเนาะงัวยังไม่ทันจะมาไปเลยหาเรงงัวมาขอก,ก่อนมัหนี่กะบรรยากาศหนาวลมอีกเลยพ่ไปหาเรงงัวก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้กับชิจบว้เพียงซ้ำนี่ก่อนไปพบไปพ้อในคลิปหนาเดอ้อเนาะ พ่อเม่พี่น้องกดไล่กดแชเซก,ก็ติดตามสับพวงคือเกาในเดอร์อาชรัทคลิมนี้กับสิราไปแล้วแต่เช่นสบายนี้สบายดีไปแล้วบ๊ายบาย,บายโดย